ผมไม่ต้องนอนผมได้รับพลัง BUS แล้วผมส่งพลัง BUS กลับเลย
ไม่มีใครยอมแพ้อ่ะอลันจะเอาอีกไหม
ไม่เป็นไรครับ ผมยอมก็ได้ครับ
โอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เริ่มไม่อยากนอนกันแล้วนะฮะทีแรกอยากนอนตอนนี้เริ่มไม่อยากนอนกันแล้ว นะครับผมอ่ะโอเค ฝั่งนี้บ้าง พี่ก็เดินมาฝั่งจินวุคนะครับผมคอปเปอร์แล้วก็ Phutatchai นะครับผม อ่านคำถามเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่านแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวให้จินวุคอ่านเลยครับ
อ๋อ ถ้า BUS เป็นไดโนเสาร์จะดำรามแบบไหน
คำครับ อ๋อ
เขาไม่ได้วงกลมชัดๆว่าคือคอควายหรือดอเดิง ดอเด็กดอเด็ก
อ่า
คำราม
ก็ไม่ผิด
ใช่
จะคำรามแบบไหนครับ
คำราม
ถ้าอะไรนะคำถามคือถ้าเป็นไดโนเสาร์
roar
ถ้าบัสเป็นไดโนเสาร์จะคำรามแบบไหน
คำราม
อ่า
จากใครเริ่มจากใครดี
จิมโมคิมไหมครับ
ผมว่าโยนกัน
ขอแบบสองแบบสองเวอร์ชันได้ไหมครับ
ได้เลยครับผม
เอาแบบพี่คิมก่อน
เฮ้ย
พี่คิมก่อน ผมพี่คิมก่อนนะ
อันนี้พันไหนเนี่ยคุณนุ๊ก ไดโนเสาร์พันไหน
พันเกาหลีไง
อ๋อ
เกาหลี โย
อันนี้คือเอาแบบน้องคิม
น้องคิม
ใช่
ครับไป
จัดไปครับ
เฮ้ยไดโนเสาร์พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ไดโนเสาร์ว่าอะไรอ่ะเองพูดเป็นด้วยเหรอ
เล่นเองเองรู้
เราพูดแบบนี้
อะไรครับ
ไดโนเสาร์พูดมาหมีด้วยเหรอ
ก็ค่อยๆฝึกไง
อ๋อ
กำลังฝึกอยู
ใช่
เป็นไดโนเสาร์ที่กำลังฝึกอยู่
ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผม เอาละเริ่มขู่พี่แล้วเริ่มขู่พี่แล้ว อ่ะคอปเปอร์ครับ
ครับก็เปอร์เอาจริงเปอร์มีสองคนในร่างเดียวนะจริงๆแล้ว จริงๆคือผมเฮ้ย ผมเนี่ยช่วงนี้นี่มีคนเรียกผมอย่างนี้นะครับเรียกพี่คอปกัน
ครับพี่คอปเปอร์ครับ
พี่ขอ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเปอร์จะเอาแบบคำรามแบบเวอร์ชันพี่คอปกันแล้วกัน
บอกพี่คอปเปอร์ก่อน
เดี๋ยว
โอนปะเนี่ย
ไอ้ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ตื่นหรือนอนอยู่
อันนี้ไม่มันเป็นการแบบ
คำราม
เขาเรียกว่าอะไรนะขู่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นการแบบ intro ก่อน
ใช่
intro ด้วย
Intro
เมื่อกี้แบบเท่ไปแล้ว
ครับเมื่อกี้แบบเท่ไปแล้ว
ขอ แบบเท่ไปแล้ว
โอเคได้เมื่อกี้แบบเท่แล้ว
ขอแบบอีกแบบหนึ่งอันนี้คือผมแบบทะเลาะกับเขาบ่อยคนเนี้ยผมไม่ค่อยอยากให้เขาออกมาใช้ชีวิตด้านนอกเท่าไหร่ คนนี้เขาเรียกว่าเขามีชื่อว่าเหมียวครับเหมียวเปอร์
อ๋อเดี๋ยวเปอร์
คือคุณคือเหมียวเปอร์ครับคอปเปอร์ครับ
ผมซ่อนร่างนี้อยู่เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะผมจะคำรามแบบเหมียวเปอร์นะครับ
ครับ
อันนี้มีเรื่องราวนี่มีเรื่องราว
อ่ะ มีแรงใจไหมครับ
สู้
เครียดเลยครับ
สู้เขาแต่ว่าผมเชื่อว่าผมมีความรู้มาอะไรมาบอกทุกคนเนี่ยผมจะทำให้ดูก่อน
ไม่ต้องเครียด มีความรู้มาบอกทุกคนด้วย
ผมเพิ่งรู้เลย
ผมเพิ่งรู้เลย
ถ้าผมเป็นไดโนเสาร์ผมจะร้องว่ากระตากระตาก ยังไงก็คงงใช่ไหม
คนคงง
โจทย์ไดโนเสาร์ทำไมถึงกระตากระตา ซึ่งก็คือไก่แต่คือแล้วผมนั่งไถ TikTok ดูอยู่แล้วเขาบอกว่าเนี่ย ไก่ปัจจุบันเนี่ยได้สูญเสียพลังมันไปหมดแล้วแล้วเขาก็ทำแบบ
ครับ
POV ย้อนออกไปเมื่อ100 ล้านกว่าปีก่อนเขาบอกว่าก่อนไก่จะมาเป็นไก่เนี่ยไก่เป็นไดโนเสาร์มาก่อนนะ
ครับผม
วิวัฒนาการ
ผมว่ามันก็อาจจะจริงนะเพราะว่าถ้าสังเกตจากขาสองข้างของมัน เพราะว่าปกติไดโนเสาร์ตัวพันธุ์ทีเล็กอะครับมันก็เดินขาสองข้างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วเป็นแบบว่าแบบขามันคล้ายๆทีเล็ก
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมก็เลย นั่งดู TikTok นั้นทั้งคืนเลยนะผมก็แบบที่เกี่ยวข้องกับไก่ไดโนเสาร์เนี่ยผมก็ดูไปเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้คำตอบเลยครับ
ไม่จริงๆอ่ะพี่สรุปง่ายๆจริงๆแล้วไดโนเสาร์เนี่ยไก่เป็นไดโนเสาร์อย่างเช่นไก่โอ๊กกับไก่อ๊ากเนี่ย จริงเพราะว่าพี่ไปดูมาเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าไอ ชิ้นส่วนที่เขาทำอ่ะมันทำมาจากแบบว่าเขาเรียกอะไรนะซากฟอสซิลอ่ะแล้วมันต้องผ่านกระบวนการ
ใช่แล้วก็ไก่เนี่ยก็ออกไข่ด้วยซึ่งไดโนเสาร์เนี่ย ถ้าตอนเด็กๆผมดูนะมันก็ออกไข่เหมือนกัน
เอาเหมือนกันเลย
ถ้าผมมาเจอกับสารคดีไดโนเสาร์นะครับวันนี้
มันไก่มันไข่มันเปื่อยมันเปื่อยเนื้อไดโนเสาร์
เราว่าไก่งั้น
อะไรเนี่ย
อะไรวะรองเท้าเอาไว้
คุณเอาหล่อเลยเหรอคุณเอาแบบเอาขาวเลยเหรอ
เอาดีเอาหล่อ
เอาไว้เลยเหรอเอาไว้เหรอ
เอาสะอาดเหรอ
เฮ้ยได้ชัด
มัน โห โห เรา
แรมเอาไว้บอกเลย คือจัดเต็มเอาไว้ขนาดนี้มันก็ต้องใช้เวลาแต่งตัวหน่อยครับน้อง งั้นพวกเราเนี่ยไหนๆก็มาแล้วครับผมขอยึดเวทีตอบคำถามต่อได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมฮะ
อ๋อได้
ตอนนี้เหมือนกับ battle ฮะเดี๋ยวเราส่งน้องๆไปแบบว่า
เตรียมตัวก่อน
แท็กครับผม
สับมา
ไปครับ
เย้ขอเสียงให้น้องๆด้วยแล้ว
เป็นทีมแบบธรรมะเสื้อ
ทีม
คุณอาธรรมฮะ
ขยับมาครับขยับมา โอเค เห็นแล้วใช่ไหมว่า เมื่อกี้ <laughs> มีการเตรียมตัว นะครับผมก็คือเราจะมีคำถามจากแฟนๆนะอยู่ในกล่อง แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยหยิบ ก็เอาง่ายๆเลยก็เป็นฮาร์ทกับขุนพลเลย แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันตอบ ก็คือ ทั้งทีม โอเคเป็นฮาร์ดกับ Khunpol ครับ พร้อมไหมหยิบเลยหยิบเลย โอเค ตอนนี้อ่านคำถามนะครับ
โอเค
อ่านแล้วเนาะ
อ่าน
อ่านแล้วครับเรียบร้อย
โอเคงั้นเริ่มจากฝั่งฮาร์ดมาร์คคริสแล้วก็ Peemwasu ครับ
คำถามคือ ใคร เบียวแล้วหล่อสุด
คุณพลพี่ว่า มัน ฝั่งเราไม่ใช่คำถามนี้
ใครเบียวแล้วหล่อสุด
อันนี้เกือบ
แต่รู้ว่าพี่ขุนเบียวสุด
เออใช่อันนี้เกือบได้อันนี้คือ เบียวแล้ว
แล้วหล่อ
เหลือหล่อ
อ่ะงั้นเริ่มจาก Peemwasu แล้วกัน
ใครเบียวแล้วหล่อสุดแล้วผมว่า ถ้าสมมติเบียวให้เบียวจริงๆนะ ผมว่าน่าจะเป็น AA ผมว่าเขาแบบยืนเฉยๆเขา AA ไม่ต้องพยายามครับผมนะแต่ว่า <laughs> ไม่ต้องพยายามที่จะเบียวหล่ออะไรเงี้ย
จริงขอถามไม่ได้แต่ว่า สงสัยมานานแล้วเขาว่าเบียวแปลว่า
พิมพ์ว่าต้องให้พี่ขุนอธิบาย เพราะว่าพิมพ์ก็อธิบายไม่ค่อยจะช่ำชองเรื่องการเบียว
เบียวมัน feel แบบว่าสมมติน้องดูการ์ตูนเนี้ยแล้วน้องบอกว่าเฮ้ยชอบตัวละครนี้มากเลยแล้วน้องก็แบบพูดตามเขาทำตัวเหมือนเขาอะไรเงี้ยสมมติเอชอบดูทอมแอนด์เจอรี่ไหม
ได้
สมมติเอเป็นเจอรี่เงี้ยเอก็จิ๊ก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 อ่ะลองทำ
เนี่ยเอลองเบียวแล้วเมื่อกี้ก็หล่อผมคิดว่าสำหรับผมเอเบียวแล้วหล่อสุดถ้าผมทำนะสมมติผมอยากเป็นโงกุลอย่างเงี้ยอยากหัวเหลืองผมก็ ไม่รู้ทำไงอ่ะผมว่าผมทำแล้วไม่หล่อเท่าเอใช่ไหมผมว่าเอเบียวแล้วหล่อสุด
ครับผมอันนี้คือโยนให้เอ
โยนให้เอเลยหล่อสุด
ครับผมมาคริส
โอ้โห อย่างนี้แล้วกันนะครับผมว่าฮาร์ทครับ
หล่อที่สุดแล้วหรือเบียว
แล้วหล่อสุดครับ
แน่นอน
เบียวเนี่ย ยังไม่เคยเห็นแต่ว่าหล่อผมว่าฮาร์ท
คือบอกว่าให้ฮาร์ทหล่อสุดในวง
ก็ได้ครับ
เฮ้ย ไม่มีขัดจะได้ตลอด
เราพูดมาก็ไม่น่าดูมีอะไรน่าขัดนะครับ
หลักฐานก็เห็นอยู่ใช่ไหม
โทษ
โถ โทษนี่ หลักฐานก็เต็มตาพวกเราทุกคนนะ
ครับผมเอาตามผมใช่ไหม
ตาฮาร์ทแล้ว
ผมว่าภู77
ใครนะ
ภู77
Phutatchai
ใช่ คือเบียวแล้วหล่อสุดไหมไม่รู้แต่เบียวแล้วผมชอบสุด
เออใช่ใช่จริง
เขาเบียวแล้วแบบ ถูกต้องอ่ะแบบ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยอ่ะ
เขาทำถึง
ถึงมาก
ทำถึง
ทำเกินด้วยบางที
ไปครับ
ฝั่งผมมั่งนะฮะ
แป๊บนึง
โอเคครับ
ฝั่ง Khunpol กับเอเออยากตอบคำถามนี้ไหมครับ
อุ้ยได้ฮะ
พี่ให้
ใคร เบียวแล้วหล่อที่สุดนะฮะ
ครับผม
คือถ้าลองลงมาจากผมเนี่ยผมก็มีอยู่คนหนึ่งนะ ก็คือ น้องเน็กซ์ คือเราเป็นแบบว่าอยู่บ้านด้วยกันก็จะแบบนั่งดูการ์ตูนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วเห็นเน็กเดี๋ยวนี้ชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็เลยแบบอันนี้ตอบเป็นความรู้เฉยๆอย่าแบบคาดหวังอะไรคือเห็นน้องเขาแบบว่าอ่านเหมือนเรียนญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยมันแบบมันจะเอาให้สุดเลยอะแบบญี่ปุ่นก็ต้องเบียวให้สุดเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน้องเน็กน่าจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบเขาจะเอาสุดในด้านเบียวแต่หล่อไหมนี่ต้องถามผมอีกทีหนึ่งครับผม
เอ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 
เรียกว่าแบบเรื่องความหล่ออะทุกคนในบัสหล่อเท่ากัน
เขาเรียกว่าหลากหลายสไตล์
หลากหลายสไตล์แล้วแต่แบบแล้วแต่สเปค แต่ว่าถ้าแบบว่า คำว่าเบียวที่พี่ขุนบอกเมื่อกี้ เอว่าก็เป็นคอปเปอร์ครับ คอปเปอร์อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ได้ โอเคแล้วคำถามเรา
ถามพวกเรานะฮะคือ
ครับผม
แนะนำอาหารที่ชอบ หน่อย
หน่อยหน่อยหน่อย
อยากลอก BUS is 12 หัวใจ
อยากลอกคืออยากกินตาม
ก็คืออยากแบบกินน้ำอ่ะ
อาหาร
แนะนำอาหารหน่อย
กินอะไรดี
เออ เอาเป็น น้ำดื่มได้ไหม
ตอบให้มันแบบ พี่อยากรู้อะ
เอาสุดเลยใช่ไหม
ช่วงนี้แบบว่าเรารู้สึกง่วง
ง่วง
พอวันนอนน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
เพิ่งไปเจอมาอย่างหนึ่งที่แบบดีมาก
คืออะไรฮะ
คือมัทฉะ
มัทฉะ
ใช่
เฮ้ย
คือมัทฉะเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะครับ
เอาเหรอ
ใช่
จริง
ก็ลองไปกินดูนะ
อ๋อนี่นะมัทฉะนะฮะทุกคน
ครับผม ก็ลองไปกินดูอ่ะของ Khunpol
ผมนะฮะเดี๋ยวนะอาหารเหรอ
อาหารเลย สมมติจานเดียว
จานเดียวช่วงนี้ชอบกินแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบยำหมูยอเหรอ
ยำหมูยอ
ชอบคือคนอีสานเขากินกันไหมครับหมายถึงว่ายำหรือแบบพวกส้มตำกินไหมฮะกินใช่ไหมฮะคือผมบอกเลยนะผมเป็นเด็กกรุงที่ค่อนข้างชอบแบบอาหารเขาเรียกอะไรพวกส้มตำพวกแบบว่าลาบพวกแบบน้ำตกมากคือแบบว่า คือไม่รู้ว่าอยากเกิดเป็นคนอีสานเผื่อจะได้ใกล้ชิด
ลองได้น้องเขาบอกโอยแล้วนะครับผมอ่ะขอเสียงดังๆให้กับน้องๆด้วยแล้ว เราเชิญที่เหลือขึ้นมาดีกว่า